อัปเดตมาอีกคู่คู่มวยดูเดือดที่เตรียมจะมาระเบิดความมันในศึกใหญ่ไตรมาสสามวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ซูเปอร์บอล เวอร์ซัส โจที่จะจัดขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้โดยเสือแบล็คทอพราน สี่สิบเก้า นักชกกะเหรี่ยงหัวใจนักสู้วัย ยี่สิบแปด ปีจากเพชรบุรีจะดวลกับซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยยอดมวยหมัดโหดวัย ยี่สิบห้า ปีจากสุรินทร์ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าหาหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ สำหรับเสือแบล็คเข้ามาต่อสู้ในวันลุมพินีเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน หกสิบหก โดย สี่ ไฟต์แรกโชว์ฟอร์มโหดชนะแบบไม่ครบยกทั้ง สี่ ครั้งจนสามารถคว้าสัญญานักกีฬาวันมูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สามจุดหก ล้านบาท ได้สำเร็จเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา หลังจากนั้นเสือแบล็คก็มีโอกาสได้โกอินเตอร์ไปโลดแล่นบนสังเวียนวันไฟท์ไนท์ถึงสองครั้งโดยสามารถคว้าชัยเหนือคู่ต่อสู้ได้แบบสุดมั่นอีกด้วย จากการชนะคะแนน สเตฟานโคโรดี นักชกไอร์แลนด์ในศึกวันไฟท์ใน สิบแปด ชามิล เวอร์ซัสโฮเทค เมื่อ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และเอาชนะวลาดิเมียร์คุสมิน นักสู้รัสเซียในศึกวันไฟท์ใน ยี่สิบเอ็ด รีเกียน เวอร์ซัส อเล็กซิส เมื่อ หก เมษายนที่ผ่านมา ส่วนในไฟท์ล่าสุด เสือแบล็คมาพลาดท่าเสียสถิติไร้พ่าย หก ไฟท์รวดในการชกวันจากการถูกคู่ปรับเก่าเคียมรันนาบาติ มวยหมัดหนักรัสเซียอันตรายซ้ำแผลเดิมน็อกยกแรกในศึกวันลุมพินี หกสิบแปด พระจันทร์ฉาย เวอร์ซัส โจนาธานเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยการกลับมาขึ้นสังเวียนในครั้งนี้เจ้าตัวมุ่งมั่นที่จะกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้อีกครั้ง ขณะที่ฟากของกุหลาบดำนักสู้มากฝีมือมีประสบการณ์ชกมวยไทยมาอย่างยาวนานเริ่มมาต่อสู้บนสังเวียนวันแชมเปี้ยนชิพมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยสไตล์ที่ดุดันเดินบู๊ไม่สนใครหน้าไหนแถมไม่เกี่ยงคู่ชกทำให้เจ้าตัวได้มาโลดแล่นโชว์ฝีมือในรายการวันลุมพินีไปแล้วมากถึง เก้า ไฟท์และคว้าโบนัสไปแล้ว สอง ครั้งรวมเป็นเงิน เจ็ดแสน บาทจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธง อย่างไรก็ตามในสองไฟท์ที่ผ่านมาของกุหลาบดำถูกประกบให้เจอกับนักสู้ที่แข็งแกร่งทั้งสองไฟท์และจบลงด้วยความปราชัยทั้งหมด โดยไฟท์แรกเจ้าตัวแพ้คะแนนน้องโอฮาม่ามวยไทย อดีตแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทในศึกวันลุมพินี ห้าสิบแปด ซูเปอร์บอล เวอร์ซัส มารัตเมื่อ ห้า เมษายนที่ผ่านมา ส่วนในไฟท์ล่าสุดกุหลาบดำ สวมหัวใจสิงห์ตอบตกลงปะทะนาบินอานาน ดาวรุ่งหมัดยางยืดวัย ยี่สิบ ปีลูกครึ่งไทย แอลจีเรีย ฝรั่งเศสในศึกวันลุมพินี หกสิบเก้า เมื่อ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งกุหลาบดำต้านความสดเอาไว้ไม่อยู่ถูกน็อกในยกสองซึ่งการกลับมาในเดือนกันยายนนี้เจ้าตัวมุ่งมั่นจะกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้อีกครั้งเช่นกัน การเจอกันระหว่างเสือแบล็ค versus กุหลาบดำไฟที่ต่างฝ่ายต่างกลับมาลบภาพจำจากความพ่ายแพ้ครั้งก่อนและคว้าชัยชนะให้ได้อีกครั้ง การันตีความดูเดือดแน่นอนต้องมาลุ้นกันว่าฝั่งไหนจะเป็นผู้ชนะในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้แฟนมวยไม่ควรพลาด ศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที